นิทาน อิงธรรมะ เรื่อง อาจารย์สัญชัย ปานอรุณคลานเข่าเข้าไปวางพวงมาลัยลงบนพาน หยอดเงินใส่ตู้บำรุงวัด แล้วคลานกลับมาหาอุ่นฤดี ซึ่งกราบพระเสร็จแล้ว นั่งคอยอยู่ ในโบสถ์สงบเงียบ วันนี้ไม่มีคนมามากนัก พระประธานสีทององค์ใหญ่ทอดพระเนตรอันเมตตาลงมาด้วยพระพักตร์อันสงบเย็น ปานอรุณเงยหน้ามองนิ่งอยู่นานด้วยความรู้สึกเคารพบูชา เธอกราบลงด้วยเบญจางคประดิษฐ์ช้าๆ สามครั้ง ทุกครั้งที่หน้าผากจรดปลายนิ้วบนพื้น มีความตื้นตันเต็มอยู่ในหัวใจ เมื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ปานประหนึ่งว่าน้ำตาจะซึมออกมาจากใจ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนกตัวเล็กๆ ที่บินฝ่าสายฝนอันหนาวเย็น จนตัวสั่นงันงก แต่ได้เข้ามาสู่รวงรังที่ปลอดภัยและอบอุ่น กราบเสร็จแล้วก็ยังคงนั่งมองพระพุทธเจ้าอยู่เป็นนาน จนกระทั่งอุ่นฤดีกระเถิบเข้ามาใกล้และกระซิบถาม ข้างหน้ามีพระพุทธรูปยืนอยู่สององค์ นี่คือใครรู้ไหม ปานอรุณพยักหน้า องค์ทางขวาคืออัครสาวกเบื้องขวา คือพระสารีบุตร อีกองค์คือพระอัครสาวกเบื้องซ้าย คือพระมหาโมคคัลลานะ เป็นอัครสาวกคล้ายๆคำว่าผู้ช่วยในสมัยนี้หรือเปล่า อุ่นฤดีถาม ปานอรุณหัวเราะเบาๆ ถ้าสมัยนี้พระพุทธเจ้าเป็นประธาน พระอัครสาวกก็เป็นรองประธานนั่นแหละ แสดงว่าท่านคงจะบวชก่อนเป็นรุ่นแรกๆ อุ่นฤดีเดา ไม่ใช่หรอก ตอนท่านมาบวชนี้ มีพระเยอะแยะแล้ว แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ให้ใครเป็นรองประธาน รอจนสองท่านนี้มา พอพระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นก็เอ่ยเลยว่า อัครสาวกของเรามาแล้ว ทำไมอย่างนั้นล่ะ อุ่นฤดีถาม เพราะว่าท่านทั้งสองเคยอธิษฐานตั้งความปรารถนามาในชาติก่อนๆว่าจะขอมาเป็นพระอัครสาวกจึงได้เป็น เรื่องนี้เหล่าพระทั้งหลายก็ท้วงถามเหมือนกันว่าทำไมไม่ให้พระที่บวชก่อนเป็น อย่างเช่น ท่านโกณฑัญญะ พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า แต่ละคนเขาได้ตำแหน่งกันไปตามที่เคยตั้งความปรารถนาไว้ดีแล้ว และเหมาะกับแก่บารมีของตนแล้ว อุ่นฤดีอยากฟังเรื่องประวัติความเป็นมาของท่านทั้งสอง ป่านอรุณจึงเล่าให้ฟัง เดิมท่านพระสารีบุตรชื่ออุปติสสะ พระโมคคัลลานะ ชื่อโกลิกะ เป็นเพื่อนรักกัน เป็นคนรวยทั้งสองคน พ่อของอุปติสสะเป็นผู้ใหญ่บ้านในอุปติสคาม ส่วนพ่อของโกลิตะเป็นผู้ใหญ่บ้านในโกลิตคาม สองตระกูลนี้สนิทกัน สนิทกันแบบนี้มาเจ็ดรุ่นแล้ว ท่านอุปติสสะกับท่านโกลิตะก็สนิทกัน เป็นเพื่อนเรียนด้วยกัน ชอบไปดูละครด้วยกันบ่อยๆ ก็เที่ยวไปเหมือนคนหนุ่มๆทั่วไป แต่วันหนึ่งอุปติสสะมีอาการแปลกไป คือดูละครแล้วนั่งเฉย เหมือนคิดอะไรที่ลึกซึ้ง โกลิตะจึงถาม ท่านตอบว่า ข้าพเจ้าคิดอยู่ว่า คนเหล่านี้ไม่ถึงร้อยปีก็ตายกันหมด จะเพลิดเพลินอะไรกันอยู่ เราน่าจะแสวงหาโมกขธรรม โกลิตะบอกว่า เราคิดอย่างนั้นเหมือนกัน เราออกแสวงหาโมกขธรรมกันเถอะ อุ่นฤดีแท้ขึ้นว่า โมกขธรรมคืออะไรจ๊ะ คือธรรมอันเป็นทางให้พ้นทุกข์จ้า แล้วสองคนก็เลยออกบวช ไปบวชในสำนักอาจารย์สัญชัย ปริพาชก เป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากในสมัยนั้น อ๋อ ยังไม่พบพระพุทธเจ้า อุ่นฤดีเอ่ย ยัง เรียนกับอาจารย์สัญชัยไป ถึงถึงสาม สองถึงสามวันจบแล้ว อุ่นฤดีหัวเราะเบาๆ ป่านอรุณเล่ายิ้มยิ้ม ก็เลยออกไปเที่ยวแสวงหาต่อ ใครว่าที่ไหน มีบัณฑิตทั้งสองก็ไปถกปัญหาด้วย ปัญหาที่บัณฑิตถามมา ท่านตอบได้หมด แต่พอถามกลับบัณฑิตตอบไม่ได้ ก็เที่ยวไปทั่วชมพูทวีปเลย แต่ไม่พบสิ่งที่แสวงหา ในที่สุดเลยกลับมาสำนักอาจารย์สัญชัยอีก แล้วบอกกันว่าใครได้บรรลุธรรมก่อนให้มาบอกกัน พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนหรอตอนนั้น อุ่นฤดีถาม ทรงอยู่ที่ กรุงราชคฤห์ วัดเวฬุวัน ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารสร้างถวาย วันหนึ่ง พระสาวกหนึ่งในปัญจวัคคีย์ คือพระอัสสชิ ออกบิณฑบาต เช้าวันนั้น อุปติสสะออกแต่เช้าเหมือนกัน ได้เห็นพระอัสสชิมีกิริยาสงบสำรวม น่าเลื่อมใสก็คิดว่านักบวชอย่างนี้เราไม่เคยพบเลย คงจะเป็นรูปหนึ่งรูปใดในบรรดา บรรลุแล้วซึ่งอรหัตผล ทำยังไงจะเข้าไปสอบถามได้ เขาคิดว่าเวลานี้ยังไม่ควร เพราะกำลังบิณฑบาต จึงติดตามไปข้างหลัง เห็นพระเถระได้อาหารพอสมควรแล้ว เตรียมจะไปหาที่นั่งฉัน เขาก็เข้าไปดูแลจนฉันเสร็จ รินน้ำถวายแล้ว ได้โอกาสจึงถามว่า ท่านผ่องใสยิ่งนัก ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร พระอัสสชิคิดว่า ปกติปริพาชกย่อมเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพระพุทธศาสนา เราจะแสดงความซึ้งในพระธรรมแก่ปริพาชกนี้ ท่านได้กล่าวถ่อมตนก่อนว่า ผู้มีอายุ ข้าพเจ้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นานนัก ยังเป็นผู้ใหม่อยู่ ข้าพเจ้าไม่สามารถแสดงธรรมอย่างละเอียดได้ อุป ติสสะเรียนว่า ข้าพเจ้าชื่อ อุปติสสะ ขอพระผู้เป็นเจ้า จงกล่าวธรรมตามสามารถเถิด จะน้อยหรือมากไม่สำคัญ การจะเข้าใจธรรมนั้นเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการแต่ใจความเท่านั้น แหมประทับใจ คนสมัยนี้มีแต่ว่าจะให้อาจารย์ป้อนข้อมูลให้หมด ยังกะตัวเองเป็นกล่องคอมพิวเตอร์ แล้วยังให้ป้อนความเข้าใจด้วย พอตัวเองไม่เข้าใจ โทษครู แทนที่จะโทษตัวเอง แต่ครูก็ต้องให้ความเข้าใจได้ก่อนด้วย ครูบางคนสอนไม่เข้าใจก็มี มันต้องช่วยกันและกัน ปานอรุณให้ความคิดเห็น แล้วเล่าต่อ พระอัสสชิจึงแสดงหลักสำคัญของพุทธศาสนาทั้งปวง อันรวมเอาหลักอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทไว้ด้วย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลักแห่งเหตุผล โดยกล่าวว่าสิ่งใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตตรัสเหตุแห่งสิ่งนั้นไว้ด้วย ความดับทุกข์อันใดมีอยู่ พระตถาคตตรัสเหตุแห่งการดับทุกข์นั้นไว้ด้วย พระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ พระศาสดาทรงแสดงเหตุแห่งทุกข์ในวงเล็บคือสมุทัย และเหตุแห่งความดับทุกข์ในวงเล็บคือมรรค ท่านแสดงอริยสัจสี่โดยย่อด้วยพระคาถานี้ ในวงเล็บพูดให้ง่ายขึ้นคือ ทุกข์เกิดจากเหตุ พระพุทธเจ้าตรัสบอกเหตุที่เกิดทุกข์และวิธีดับทุกข์ไว้ด้วย อุปติสสะฟังเพียงสองบทต้นเท่านั้นก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน เมื่อพระเถระกล่าวจบลง เขาเรียนว่าท่านไม่ต้องขยายธรรมเทศนามากกว่านี้แล้ว ข้าพเจ้าอยากทราบว่าพระศาสดาประทับที่ใด พระอัสสชิบอกว่าอยู่วัดเวฬุวัน อุปติสสะบอกว่าจะไปหาเพื่อนก่อน เพราะสัญญากันไว้แล้วจะพาไปหาพระพุทธเจ้า แล้วเขาก็รีบไปหาโกลิตะ โกลิตะพอเห็นเพื่อนเดินมา หน้าผ่องเชียว รู้เลยว่าพบธรรมดีแล้ว แน่ๆ อุปติสสะบอกข้อธรรมที่พระอัสสชิกล่าว โกลิตะก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเลยเหมือนกัน โอ้โห ช่างเก่งอะไรอย่างนี้ อุ่นฤดีอุทาน มิน่าล่ะ ถึงได้เป็นพระอัครสาวก แต่ทั้งสองก็ยังแวะไปชวนอาจารย์สัญชัยนะ ให้ไปด้วยกัน แต่อาจารย์ไม่ยอมไป บอกว่าเป็นอาจารย์สอนคนอื่นแล้ว มีลูกศิษย์มากมาย จะไปเป็นลูกศิษย์คนอื่นอีกได้ยังไง แล้วก็ถามว่าโลกนี้คนโง่กับคนฉลาดอย่างไหนมีมากกว่ากัน คนสอง คนทั้งสองตอบว่าคนโง่มากกว่า อาจารย์สรุปว่าขอให้พวกฉลาดฉลาดไปหาพระพุทธเจ้าเถิดคนโง่จงมาหาเรา พอเห็นว่าชวนไม่สำเร็จ สองคนก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า มีลูกศิษย์คนอื่นๆตามกันมาเกือบหมดเลย อาจารย์สัญชัยเห็นแล้ว เสียใจ อาเจียนเป็นเลือดเลย ลูกศิษย์เห็นก็สงสาร เลยกลับมาเสียบ้างก็มี พอไปหาพระพุทธเจ้า ท่านก็ทักว่าเป็นอัครสาวกของท่านเลยใช่ไหม อุ่นฤดีถาม ใช่ ท่านตรัสอย่างนั้น แต่ยังไม่ได้แต่งตั้งทันทีหรอก เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นแหละ จึงแต่งตั้ง อ้าว ไม่สำเร็จทันทีหรอ อุ่นฤดีสงสัย ไม่หรอก พอขบวนทั้งท่านอุปติสสะโกลิกะมาถึง พระพุทธเจ้าท่านทรงเทศนา มุ่งเอาอุปนิสัยของบริวารที่ตามมาก่อน พอจบเทศนา บริวารทั้งหมดก็สำเร็จอรหันตผล แต่สองท่านนี้ยัง เพราะอะไร ท่านว่าสาวกบารมีญาณเป็นของใหญ่ต้องมีคุณมากมาย เปรียบเหมือนการเสด็จของพระราชา ย่อมต้องมีการเตรียมการมากกว่าสามัญชน อีกอย่างคนมีปัญญามาก ย่อมไตร่ตรองมาก ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ตรองเห็นเหตุผลแล้วจึงเชื่อ อ๋อ เข้าใจแล้วจ้า อุ่นฤดีคลายใจ หลังบวชแล้วอุปติสสะได้นามใหม่ว่าพระสารีบุตร คือลูกของพราหมณีชื่อสาลี ส่วนโกลิตะได้นามใหม่ว่าโมคคัลลานะ เพราะเป็นลูกของพราหมณีชื่อโมคคัลโมคคัลลลี พระโมคคัลลานะบวชได้เจ็ดวัน ไปทำความเพียรที่บ้านกัลลวาลมุตตะ อยู่ในแคว้นมคธ ท่านเป็นคนที่ชอบง่วง พระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมเกี่ยวกับการบรรเทาความง่วง แสดงธาตุกรรมฐานจนพระโมคคัลลานะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แสดงว่าพระสารีบุตรยัง อุ่นฤดีคะเน ยัง พระสารีบุตรบวชได้สิบห้าวัน ไปอยู่ที่ถ้ำสุกรขาตากับพระพุทธเจ้า บนเขาคิชฌกูฏ วันนั้นท่านกำลังถวายงานพัดพระพุทธเจ้าอยู่ มีหลานชายเป็นปริพาชกชื่อทีฆนคะ แปลว่าเล็บยาว มาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมชื่อเวทนาปริหคสูตร เป็นสูตรว่าด้วยการกำหนดเวทนาให้แก่ทีฆนคะ ตอนนั้นพระสารีบุตรก็พลอยฟังไปด้วย ส่งใจไปตามกระแสแห่งพระธรรมเทศนา ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ ดีจังนะ ฟังเทศน์คนอื่น ตัวเองก็ได้ด้วย อุ่นฤดีชื่นใจ บ่ายวันนั้นเอง พระพุทธเจ้าจึงทรงประกาศให้ทั้งสองเป็นอัครสาวก น่าเสียดาย อาจารย์สัญชัยไม่มา อุ่นฤดีพูดคล้ายบ่น ถ้ามาอาจจะได้เป็นพระอรหันต์ไปด้วย พระสารีบุตรเล่าเรื่องอาจารย์สัญชัยให้พระพุทธเจ้าฟังเหมือนกัน ตรัสว่าสัญชัย คือสิ่งที่ ไม่เป็นสาระเอามาเป็นสาระ แต่กลับถือสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่มีสาระ เพราะ มีมิจฉาทิฏฐิ คือมีความเห็นในทางที่ผิด ทำให้ไม่อาจพบสิ่งที่เป็นสาระได้ ส่วนเธอทั้งสองเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ สิ่งไม่เป็นสาระก็ว่าไม่เป็นสาระ อย่างนี้มีความคิดที่ถูก ทำให้สามารถพบสิ่งที่เป็นสาระได้ จริงนะคนเราบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็จับเอามาให้เป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โต แต่บางเรื่องก็ดีที่จริงจัง กลับมอง ข้ามไปเสียนี่ อุ่นฤดีคล้อยตามคำสอน ปานอรุณพยักหน้ารับ ความคิดเป็นสิ่งสำคัญ ท่านว่าความคิดนำโลกไป ใครจะทำดีทำชั่ว มันเริ่มที่ความคิดก่อน ดังนั้นเราจึงควรระวังความคิด ต้องคิดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นกุศล ถ้าเริ่มคิดอกุศล ต้องหยุดคิดทันที เตือนตัวเองให้ทัน แล้วคิดสิ่งที่เป็นกุศลต่อไป จึงจะนำชีวิตให้อยู่ในทางที่ดีได้ แล้วจะนำสุขมาให้ ค่ะ ก็จบเรื่องอาจารย์สัญชัย นิทานอิงธรรมะสำหรับทุกคนวันนี้ วันนี้ใครได้ฟังก็ขอให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม สมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรัก วันนี้สวัสดีค่ะ